สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jona Channel นะครับผมแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Epic Raft นะครับผม part นี้ก็เป็น part ที่ 7 แล้วนะครับผมใน part นี้นะผมว่าจะไปไขปริศนานะครับผมไขความลับจากไอ หลังน้ำเขียวเนาะทุกคนน้ำไอสารเคมีที่เกาะเศษวัสดุนะครับโอเคครับผมแล้วไอ แล้วก็เตาเรานะครับทุกคนนี่เตาไฟเรานะครับก็อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นขั้น2แล้วนะเดี๋ยวผมจะย่างปลาไปเลยไม่ใช่ย่างปลามันคืออะไรก็ไม่รู้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปเตรียมไอ้ของนะครับทุกคนผมจะนี่เราจะเอามา craft เป็นรองเท้ากันนะทุกคนเป็นรองเท้าใหม่นะที่เราไปหาเจอนะครับใน part ที่แล้วเนาะ part ที่6เราไปหาพิมพ์เขียวของไอ้การ craft รองเท้าเจอนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำการ craft เลยละกันนะครับผมเดี๋ยว มัน craft ยังไงวะอ๋อนี่ไงอ๋อโอเคครับมาเรียบร้อยนะครับทุกคน นี่ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วลองใส่ดู มันก็เพิ่มเหมือนเดิมนะผมว่าคิดว่ามันเพิ่มเท่าเดิมนะทุกคน เท่ากันเลยนะโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงเตรียมของเสร็จเรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับผมโอเคครับผมก็ได้เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพร้อมที่จะไปแล้วนะครับทุกคนโอเคเราจะไปลุยเกาะเศษวัสดุกันเลยนะครับโอเคครับผมก็มาถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเคลียร์ปูกลายพันธุ์กันเลยเนาะ โอเคมาฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปเรียบร้อยค้น ก่อนจะค้นฮิวก็ไม่ใช่ถอดรองเท้า รองเท้าจะพังนะทุกคนโอเค ไม่ drop อะไรเนาะมาเราเคลียร์ตัวที่2ครับผมฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป ไม่ตายอีกที่ เรียบร้อย level up พอดีนะครับทุกคน ไม่มีอะไรเหมือนเดิม <laughs> ค้นมันไม่ค่อย drop นะทุกคนโอเคครับผมก็มาถึงเรียบร้อยแล้วเนาะนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าแป๊บนึงโอเคมาดูซิว่าจะมีอะไร ใต้ข้างหลังนี้นะครับผมข้างหลังนี้จะมีอะไรมีศพค้น โอเคศพไม่ drop อะไร โอเคครับผม มาไปกันต่อมีศพติดเชื้อมีซอมบี้ตัวหนึ่งมาเราเคลียร์ซอมบี้เลยแล้วกันนี่ฟาดเขาให้โอเค ฟาด ฟาดเขาให้ เรียบร้อยลงไปนอนเราก็ค้นครับผม ไม่ drop อะไร เยี่ยมเลยโอเคครับผมค้นกล่องครับมีกล่องไหมแถวนี้มีกล่องครับค้นดู drop อะไร อ๋อมีเศษวัสดุ1อันนะแล้วก็กล่องตัวนี้กล่องเครื่องมือ โอเคมีตะปูแล้วก็หิน กล่องตัวนี้ ดับอะไรดี ดับตะปูกับเชือกเอาเชือกเอาไปไม่ได้ชิบหายละ กระเป๋าเต็มกินอะไรไม่รู้โอเคครับผมก็มาฟาร์มกันต่อ ดูเหมือนว่า มีหีบด้านล่างนะทุกคน มีกล่องด้านล่าง กล่องปริศนาแน่ๆน่าจะมีของดีนะครับ แถวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคน สำรวจดูอีกทีนะโอเคไม่มีอะไรเนาะ เอ๊ะทำไมของมันจนจังวะตอนแรกผมคิดว่า ของมันจะเยอะกว่านี้เนาะ มันจนมาก โอเค ขนอ๋อหีบไม้ ใช้ปิกโอเคไม่ โอ้โหไม่คุ้มกับกุญแจเลยนะครับทุกคน <laughs> เราใช้กุญแจเข้าไปไม่คุ้มเลย เฮ้ยฉลามมาชิบหายละเอ้ย เลือดลด13ดีที่มันกัดทีเดียวเอ้ย2ทีแล้วเฮ้ย <laughs> โอเคปล่อยมันไว้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าบอกเลยว่าของฟูทีไร เดี๋ยวผมจะมาจัดการมันเลย โอเคครับผมก็โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับ ข้างหลังน้ำเขียวนะทุกคนโอเคครับผมก็สำหรับ part นี้นะผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผมคลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผม พอดีผมไม่อยากจะเอารวมกับไอการค้นเกาะอื่นนะโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะผมเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมเนาะโอเคสำหรับ part นี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะผมก่อนที่เราจะจากกันก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะครับผม นี่นะผม โอเคครับผม แล้วก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกัน part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ bye bye